ต้อง
อ่า
เออเนี่ยอธิบายเหมือนไปถูกนะเนี่ย
มันจะต้องใช้กับคันนะจะไปกี่นาที
ไอ้ครั้งที่แล้วก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ครั้งที่แล้วไม่ได้เข้ามั้งพี่
เข้าป่ะร้านไอ้ตรง
ที่ขาย
ซอยขายทองอะไรเนี่ย ที่มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีลูกชิ้นปลา
อ๋อนั่นมันในเมืองเลยใช่ไหมพี่
ก็ในเมืองเลยไง
ไอ้ที่ว่าจอดรถยากๆอยู่นะฝั่งขวามือ
ใช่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 
ไปไปไป
ตอนนี้ เราอยู่ไหนพี่ทอง
ไปตรงนั้นก็ได้
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ง่ายดีเพราะถ้าไป
ตอนนี้อยู่ อะไรอ่างทองข้าวหมกไก่ไลลาเนี่ย
พิจิตรมันยังอีกไกลไง มันอีกประมาณ70-80 โล นี่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไม่ ผู้ช่วยแกไลน์มา
จะ11 โมง
ทำไมอ่ะ
ผู้ช่วยแกไลน์มาบอกว่า
ถ้าพิจิตรก็อยู่ประมาณบ่ายโมง
ถ้าถึงใกล้ถึงสนจแล้วบอกแกด้วย
แล้วก็เลยตัวนี่ไปหน่อยเดียวเองพี่
อ๋อ บอกว่ายัง
ก็เลย
ก็เลยกำลังจะบอกว่าตอนนี้ถึงไหน
บอกยังไม่ถึงครึ่งทาง
สิงห์บุรีสิงห์บุรี
ฮะ
เลย
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีใช่ไหม
สิงห์บุรี
วันนี้แวะกินน้ำเข้าห้องน้ำ
พี่จะไปกินร้านปลาใหญ่บ้างเหรอครับ
บอกยังไม่ถึงครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทาง
ไม่ไปแล้วเนี่ยกินนครสวรรค์เนี่ยเที่ยงเลยแล้วริวเลย
ได้ครับ
เพราะปลาใหญ่มันไปไกลเหมือนกัน
ผู้ช่วยแกรออยู่ไหน
เดี๋ยวกินขากลับก็ได้ปลาใหญ่อะ
แกอยู่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนอะแต่ว่าแกบอกถ้าใกล้จะถึง
แล้วแต่พี่อะครับ
แล้วแต่สมาชิกนะทอง
แล้วไลน์บอก
ฮะ
จะเข้านครสวรรค์หรือจะไปกินพิจิตร
โอ้ยตามใจนาวินต้าเลยครับพี่
ผมได้ทั้งหมดแล้วครับ
เอา ที่นาวินต้าสะดวกอ่ะจอดรถยากแต่ก็นาวินต้าไปผมก็ไปอ่ะ
แต่ร้านนั้นมันจะมีหลายอย่างไง
พอถึงตรงนั้นต้องให้พี่พินิจบอกแล้วว่าผมถามก่อนไม่ได้แล้วครับ
เลี้ยวไหนก็เลี้ยวเลย
จะไปถึงกี่โมงไอ้ตรงร้านเนี่ย
สองเที่ยง ถ้าร้านนี้ก็ชั่วโมงเศษๆแล้ว
ประมาณเที่ยงอะครับ
อ๋อโอเค
เที่ยงกว่าๆนะ ถ้าไปนู่นก็นู่นนะบ่ายโมงกว่า
แล้วพี่วินิตบอกว่าจะไปรอปลาใหญ่ตรงไหนปลาใหญ่
อ๋อไอ้นั่นแหละที่ร้านที่บอกพิจิตรอะ
อ๋อ
พอประทับช้าง
อ๋อพิจิตร
เส้นประมาณสัก เกือบครึ่งทางแล้วจากคอนวัดโลก ครึ่งทางแล้วล่ะ
อืม
ปลาใหญ่มันจะไกลเลยใช่ไหมถึงจะ
ไกล ก็ที่เราเคยไปกิน
ป่า
เลย
มันจะถึงพิโลกอยู่แล้วตรง ทะลุไปอีกหน่อยก็พิโลกแล้ว
แล้วเราไปนครเราไปนี่นะ
เดี๋ยวกลัวจะดาวินเขาจะหิว
เอา
หิวแล้วอารมณ์เสียเลยก็เหยียบ 130
เอา เอาที่สะดวกผมได้หมด
ต้องไปเสียค่าปรับอีกใช่ไหม
อ๋อเหรอ
มันชอบดักในตรงชัยนาท ไล่ออกสาย แต่วินต้องลงไปเคลียร์อีก
ไม่หรอกเขาเห็นนาวินก็ไม่ปรับหรอก แหมหน้าตาดีขนาดนี้
เออ
ที่เลยโดนมาแล้วไอ้ แต่ไม่ได้ไปกับนาวินนะ
มันไม่ลิงก์กันได้พี่
ผมไปกับทีมกฟผไอ้ทองไปด้วยเหรออีสานนะ
อีสาน
ไปเลยอุดรอะไรนู่นนะ
ไปไปไป
ที่โจลงไปคุยอะ
เอาพี่โจ
มันยังไม่ยอมเนี่ยเอามือเจรจาคุยกันเนี่ย
เออใช่ใช่
แม่งขึ้นรถมาตก10 กว่าปีไม่เคยโดนปรับสักที โดนปรับบอกวิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเลนขวาเราก็เห็นมันขับธรรมดานะ100ทำไมโดนเรียก
พี่โจแก
ไอ้ นั่นตำรวจนั่นต้องมีเรื่องกับธกสอ่ะมันต้องเรียกอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เพื่อนผมก็อยู่ที่อุดรไง
อืม
บอกเฮ้ยมึงโทรมาบอกได้ มันเรื่องเล็กน้อยไม่รบกวนเพื่อน
ไอ้ทองพี่โจแกยังอยู่เปล่าวะ
พี่โจ
early แล้ว early ปีที่แล้วไปพร้อมพี่
early แล้วครับ แต่สะใจ
จริงแกจะเกษียณปีนี้
สะใจอ่ะแกสอบติดปั๊บติดได้ตำแหน่งแก
เออ
early เลย
เออ
แกบอกหลังแกไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ไม่หลังแกเจ็บแกบอก
ไม่ก็พอหัวหน้าใหม่มาแกก็ early เลยไง
ดูหน้าคนทำเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ไอ้ไฟมันก็ขอย้ายไง
เรารีบไปพร้อมกัน
ก็ทีมมันแตกหมดแล้วไง เดี๋ยวก็ขอกลับไงตอนนั้นใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้เดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ย
หัวหน้าเดี่ยวก็ไปเป็นผู้จัดการปทุมรัฐ
อ่า
อยู่ๆทำเซอร์ไพรส์มาเป็นผู้ช่วยฝ่ายกฎหมายเฉยเลย
สอบติดที่ท้ายๆเลยนะพี่ แต่ได้มาก่อน
เออ
<laughs> ฝ่ายกฎหมายว่างพอดี
รู้จักบอร์ดก็อย่างนี้แหละได้เปรียบ
ไม่ เข็ดกับรู้จักบอร์ดไม่ได้ยากเลย
ไอ้นั่นมันไม่รู้จักจริง
เฮ้ยมันบอกรู้จักเลยนะเป็นประธานสหกรณ์
ก็รู้จักเขารู้จักบ้านรู้จักช่องรู้จักแหละแต่ว่า
เออ
หัวหน้าเดี่ยวสนิทกว่าไงผมว่าอืม
เหรอ เดียวเนี่ยนะ
ใช่
สนิทเลยเหรอ
ใช่
มันคนละอย่างกันไอ้เข้มมันรู้จักเขาอย่างดี แต่เขาไม่ได้รู้จักไอ้เข้มอย่างดี มันคนละอย่าง สนิทยังไงว่าจำชื่อไม่ได้
ไม่รู้ มันอาจจะด้วยเกณฑ์แบบพี่มันไม่ว่างไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
นั่น
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่พี่ว่า สึกลืมชื่อจริงไอ้เลขมาแต่เลขมาแฮก
เออ ใช่
<laughs> พอถึงเวทีไอ้มันชื่ออะไรวะ
ใครเออ
ขอรหัสด้วยกลัวผิดไงขอรหัสด้วย ไม่ใช่ชื่อกับรหัสนี่ไม่ได้เลยนะ เราถึงอัมพวันยังไง ถึงวัดอัมพวันยัง
นี่ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก
130ยังอีก100 โลอ่ะ110 โล อีก110 โลถึงจะถึง
ถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานตกทั้งวันนะ ใช่ไหม ผมมาเห็นเปียกหมดเลยผมมาถึงตอน บ่ายๆแล้วบ่าย 2บ่าย 3แล้ว แต่ที่บ้านกลับไม่ค่อยตกอ่ะที่ตรงกำแพงเพชรนครสวรรค์จะไม่ค่อยตก
พายุมันเข้า
แต่ทีนี้ตกตลอดใช่ไหมภาคกลาง
ไม่มันพายุมันเข้าคนละด้านนะ
เออมันเข้าทางตะวันออกใช่ป่ะอีสานล่างกับตะวันออก แล้วก็มาระนาบเราเนี่ยภาคกลาง
เห็นชื่อพายุมันไหมล่ะ
ว่าอะไร
ผีเหม็น
อะไรนะ
ผีเหม็น
เฮ้ยอย่าพูดงั้นนะเปรี้ยวปาก
จริงๆคือพายุมันผีเหม็น
ใช่เหรอ
ใช่พายุจีนภาษาจีนมันผีเหม็น
สิบล้อด้วยสิบล้อ
อ้าวผมก็
พายุจีน
ไอ้น้องบอกพี่ทำไมชื่อพายุมันอย่างนี้อ่ะชื่ออะไรวะยังไม่รู้เลย
มั่วแล้วนาวินต้ามั่ว
ใช่เหรอผมดูไม่ใช่ชื่อนี้ว่ะ
นี่ เหม็นมันเหรออีเหม็น
พี่ดูคนละลูกแล้ว
เออ
นี่ก็อีกลูกนึง
มันก็บอกว่าพี่ชื่ออะไรชื่อไม่มีตังค์ไงเฮ้ยมันภาษาจีนมันก็คงจะมาเข้าภาษาบ้านเราแหละ
ไม่ใช่หรอกเราไปเรียกให้มันเพี้ยนเปล่าที่จริงมันไม่ได้ชื่อนี้หรอก
เออ
ไม่รู้บอกพี่เหม็น
ไฮเมนป่ะเออไปอ่านอะไร
แล้วนี้มันจะ
มันเป็นสระไอป่ะ
แล้วมันจะออกโทรทัศน์ได้ไงวะอย่างนี้
ใครจะไปกล้าอ่านชื่อมันใช่ไหม
เออ
ก็ไม่รู้ว่าอ่านเมื่อวานในยูทูบดูอ้าวพายุมาแล้วผมก็ไม่อยู่ที่เหม็น
เออหอยเหม็นยังเออยังไม่น่าเกลียด
มันคนละลูกกันลูกของพี่วินิตนั่น ไออะไรนะไออะไรนะพี่
ไฮเมนไฮเมน
ไอเมน ไอเนี่ยอีกลูกนึง
สำเนียงไงเรียกสำเนียงสอบภาษา ไอ้เขาไอ้ยุโรปมันก็มีหลายชาตินะมันก็อ่านไม่เหมือนกัน แต่ภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ออกเสียงไม่เหมือนกันนะ เยอรมันก็ไปอีกแบบเลย
ใช่ คนไทยเนี่ยไปทำมันเพี้ยน
เออไปอ่านเขาเสียเอง
มันเขียนมาอย่างนี้เลยพี่
จริงป่ะภาษาไทยเลยป่ะ
นี่ภาษาไทย
จริง
จริง
เลย
จริงผมโอ้นี่ก็ยังไม่เชื่ออีกมันคนละลูกกัน
เลยเหรอ อันนี้ไม่ใช่พายุแล้ว
ก็มีอีกลูกหนึ่งมันมีสองลูกคล้ายๆกัน
เอามี <laughs> มีโลกเนี่ย
มันมีสอง อะไรวะ
เหมือนไอติมอ่ะพี่เหมือนไอติม
เออ
สองลูกนี่อะไรเนี่ยลูกกระโปรง
ก็ไม่รู้มันเขียนมาภาษาจีนตั้งไม่ใช่เหรอพี่คนจีนก็ตั้งชื่อนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ของบ้านเรามันอะไรขนุนเนี่ยพี่
ใช่
ใช่เขาตั้งมาแต่พอเราไป อ่านแล้วมันเพี้ยนไง
ขนุน
เนี่ยฝรั่งอาจจะขนุนขนุน
ตรงนี้บ้านเราเป็นขนุน
ขนุนอันนี้อาจจะเป็นไฮเมนไฮเมน
เออ
แหมไปอ่านเขาเสียหมดนะพี่
เราอ่านเป็นภาษาไทยไปเลยพี่
ใช่ใช่
ก็ยังว่ามันอะไรวะมันจะอ่านยังไงวะเนี่ย
มันต้องมีอะไรกำลังสักอย่างใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบ
เออ
ถ้าเป็นทีก็ได้
มันคงไม่ได้อ่านหีเนี่ยหรอก
ไม่ใช่จะเป็นฮีเมน
มันต้องมีอะไรเออ
ฮีเมน พายุฮีเมน
อาจจะเป็นยอยักษ์กำลังใช่ไหม
แต่มันเขียนว่าตรงตัวมากเลยนะพี่ คำศัพท์ที่ไม่แบบอ่านได้อะ
เลย save ภาพมัน
อ๋อแล้ว พอออกภาพมาเป็นหีบเลยเหรอ
ไอ้มุกไอ้มุกแซวนาเดีย
เออ
โอ้ยกินมาเลย อ้าขาเนี่ยนาเดียอ้าขา นาเดียบอกหนูไม่ได้อ้าขาเนี่ยกินมาเลยขมคอเลยวะ
ไม่พอเดินเข้าสำนักได้กลิ่นเลยชะงักเลย อ๋อนาเดียยืนห่างขา
โอ้แซวขนาดนี้เลยเหรอ
เออไอ้มุกมันเล่นมุกนี้เลยพี่เพราะไม่งั้นเอานาเดียไม่อยู่อ่ะ
อันนี้มันไม่ถือสาถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้ไง ก็เคยอยู่ทีมเดียวกัน
อยู่ไม่ได้จนต้องย้ายอะคิดดู
ไม่หรอกมันก็เบื่อด้วยเดินทางอะไรมันก็ไม่อยากอยู่เดินไกลๆนะ มันชอบเปลี่ยนไงรู้ป่ะ
เรานั่งฟังปัญหาทุกวันทุกวัน
เออมันก็เบื่อไง ไปอยู่มันสบายไปถ่ายรูปอะไร <laughs> ส่งมาให้ดูไปดูไอ้โคเนื้ออะไรที่อีสานเนี่ย แล้วเป็นหน้าที่เป็นช่างภาพไง
เหรอ
เขาทีมข้อมูลตอนแรกอยู่ปปช ผมก็สนุกดีพี่ <laughs> ไม่ค่อยปวดหัว อยู่ของเราอะไรวะปัญหาเยอะใช่ แล้วมาปัญหาเรื่องคนอีก
ไปนั่งฟัง
เมื่อก่อนมันก็นั่งกลางไงแล้วไอเบียร์นั่งซ้ายไอเดียนั่งขวาหรือไงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกกันนะเนาะ
เออนั่งฟัง ใช่
ในส่วนตัวไม่ค่อยถูกกัน
คือมันก็เบื่อเหมือนกันนะต้องมานั่งฟัง
มันนั่งกลางมันเลยพี่ผมขอย้ายที่ได้ไหม <laughs> มันไปนั่งตรงไอ้หน้าท้องป่ะ ตรงที่ท้องนั่งเดิมนั่งข้างหน้า
มัน มัน มันจะย้ายที่ <coughs> มันจะย้ายที่พี่สุธรรมจะย้ายใช่ไหม
เออ
แล้วพอดีมันลา
เออ
ผมแย่งที่มันไปนั่งแกล้งมันอะ <laughs> มันรีบ
แต่มันก็ย้ายมานั่งอีกซีกนะไม่นั่งรวมกับสองสาวนะ เพราะมันเบื่อไง <laughs> ทะเลาะข้ามหัวมันไง มันก็เป็นก็ขี้เกียจเป็นกรรมการตัดสิน ผู้หญิง